ในตอนนั้นหันเข้ามากล่าวตานกระแส เรื่องนั้นคำกลอนทาสะพลกันกุกยกประเดิมดาสอน ตามคำสอนชาดุกแหลกกระแสธรรมอันล้ำค่ากล่าวถึงนางเทพฟ้าผู้เมียเงาท่านพระอินทร์ ผู้สลีนางได้เสียนจากบุญเก่าเคยทำมา โอ้ยสิได้ไล่ปังปลาจากสวรรค์เวียงแก้ว นางได้เมือดบุญแล้วก็จำใจสิได้ห่างสิได้ไล่ลาข้างกะลารางคู่สู่แนว อยู่บ่ได้อีกแล้วสิเอื้อนแอวขอพรเป็นสิบตอนพระพรทิพจากพระอินทร์วันอาย ข้อหนึ่งนั้นยามเมื่อนางนุ่งใหญ่ลงไปมนุษย์โลกขอให้โชคยิ่งล้นได้ไปส่วนเพิ่งพระยา เป็นธิดาเจ้าฟ้าสนุกก็กวางกุศลบำเพ็ญตนให้ปรากฏประโยชน์ผลในคนยองนะข้อที่สองงามเยี่ยมดวงตานิลาเนตรคือดังตาลูกเนื้ออยากขาวคุณคุณมัว มาดนางหลิงและยำไผ่มองให้มิ่งเมื่อยถึงมากถึงอยากได้ดอกแลแล้วเปิดบ่อเปลี่ยน ข้อสามนั้นขอให้เกี่ยวขาดของเหมือนดังนั้นขันสอนคนตางอนงามวับเลิศวิไลบัดแลเยี่ยมบัดย้ำสายตาสิงลิงน้ำให้หักหอยิกเขี้ยวต่อแต่ละครั้งพ่ออยากลมเท้าตาย ข้อสี่นั้นยามข้าวิโยกย้ายตายจากเมืองแมนไปเกิดแดนเมืองมนุษย์ให้ซื้อผุดสดีเนี่ยถึงโลกีแดนใต้เมืองใดก็ตามสร้างผุดสดีซื้อนี่อย่ามีใดดอกเปลี่ยนแปลง ข้อหานั้นขอให้ลูกที่แม่งเกิดราชบุตราผู้ที่มีบุญพลาลืมคนดอกถึงข่ายศาสตร์ต่อไปให้ถึงตายผู้ที่ยานอันล้ำค่าเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าผัวเงาให้ใครครวญ ข้อหกนั้นวรกายเลิศล้วนสมส่วนมาสมคันสวีวันดูสวยดังบ่มีมานทอง ยาคือหญิงในห้องโลกาพื้นแผ่นอยู่ในแดนโลกใต้ให้เหลือแท้แต่พระนาง ข้อเจ็ดนั้นสองท่านสวยสลางปูนเปรียบจุมท้องท่านทั้งสองดูเต็มนั้นเต็งตึงงามเยี่ยม เทียมดังสาวสวรรค์ฟ้าถึงชารากายายอนสู้สลอนเต็งเต่ายามเท่ากายายัน ข้อแปดนั้นเกศาดำสะอาดอ่านประดูดปีกผู้มาราแก้กายมากกะดูดีงอกยาแซมซ่อนได้ขอให้ดูดีด้วยสวยเป็นธรรมศาสตร์คือดังบาดแต่งแต้มงามโกกว่าผู้ใด ข้อเก้านั้นสังขาราโลกแตกกะหากบ่จีรังการจงบันดาลไกลนางให้ของงามน้ำเฟียง ผิวขาวเหลืองนวลเนื้อสวยงามตามเก่าสารการกะยาเศร้ากายน้องให้พองใส ข้อ10นั้นขอให้เป็นเอกลักษณ์ไว้ปัญญาเลือดสมองดีไปผู้มีเว้นเคราะห์ผูกพันธนาร่างขอให้ปัญญาน้องตรองตามได้หูห้อง เปิดป้องแก้ไขได้ดอกปล่อยไป วงอินทาธิราชไทยเลยประสาทพรทิพย์10ประการที่นางขอคู่สู่แนวประทานสิ้น พ่อพระอินทร์ประทานลา จบคาถา19ท่อนทะ